สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับพี่น้อง FC แฟนคลับช่อง YouTube พ่อใหญ่ลีลำเพลิน Official เนาะครับพี่น้อง ครับนี่มาพี่น้องครับ มาแล้ว มาดูคืนนี้ครับพี่น้อง ขณะนี้อยู่ที่ตลาดดอนแถมนะครับพี่น้อง ตลาดดอนแถม บ้านเฉียบนะครับพี่น้องสถานที่แห่งนี้เราเคยมาตั้งเวทีเทื่อนึงแล้ว แต่บ่ได้ทำการแสดงครับ รอบที่สองว่าสิมาอีกแต่บ่ได้มานะครับพี่นี่ รอบนี้รอบสามครับพอดีพ่อครับอาจารย์พอดีครับพี่น้องโอ้ย นี่เครื่องเสียงของอาจารย์สยันซาวนะครับพี่น้องสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับนี่มาเห็นเราแล้ว
สวัสดีจ้ะ
บื้อนี่นี่
เมลล่ามาแล้วครับหัวเส้นใหญ่ใส
เนี่ย นี่เนี่ยเนี่ยบื้อปั๊บเพิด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 โอ้
อยู่ครับผม
ยว่าสวัสดี
อันนี้ก็ยังได้กันหน่อยครับหลายกว่านี้ว่าอะไรครับก็เป็นพี่บ้า
เอาละครับนี่แหละครับเพราะว่า
ขอบคุณหลายครับผม
ขอบคุณหลายๆที่ได้มาร่วมงานครับอาจารย์ขอบคุณอาจารย์ นี่ครับพี่น้องต่อไปพี่น้องก็จะได้เบิ่งทางช่อง YouTube
ครับ
ช่อง YouTube ของอาจารย์
ฝากติดตามด้วยนะครับกับผมเองสายันทองสวัสดิ์นะครับ
นาน
Facebook กับสายันทองสวัสดิ์
นั่น
YouTube ก็สายันทองสวัสดิ์ครับผม่
นั นก็สิอยู่น้ำกันรอนี่ล่ะ
ครับให้อยู่ไปนั่นโดนเลยครับเด้อ
อยู่ไปโดนๆอ้าว
มวนว่ามือโว้ยเจ้าจะมาอีกเลยครับ
สนับสนุนกันไปดูแลกันไปครับขาดตกบกพร่องเฮ้ย
ใส่หัวครับลูกชายฉันเอลูกหัวฉันบีครับทำไมแบกทำตัว
เอา มาเอา เอ้ ยสุดยอดเลยครับ
โหลดตั้งตัวกลางเลยผม
นี่ยังไม่ต้องชัดเจนสมว่าเดี๋ยวมาอยู่น้ำสาวหน่อยมันต้องชัดเจนแบบนี้
ครับผมขอบคุณมากนะครับผมที่ให้โอกาสเด็กชายสายันน่ารักได้มาร่วมงานกับทีมงาน
นั่น โอ้ยคนยังไงปากหวานเถอะอาจารย์ไหม
หมอลำสาวน้อยเพชรแพง
ฮะ
แอบเท
พูด่อะไร เอาไปเอามาเสียนนท์เจ้าแต่ว่าให้ดีนี่แหละนี่แหละคู่แข่งของเสียนนท์
ๆครับผม
เออ
ไอ้นี่แต่ข่อย
คู่แข่งช่อง YouTube ของ
จักร
เออ
นี่แมววะ
เอ้ย
ข่อยเบิ่งตั้งแต่ข่อยเป็นเด็กน้อยอยู่
ว้าย
เอ้ย
ผมเอาเลย
เอาอีหลีเสียนนท์บอกว่าน้ำทางอยู่
ครับ
ครับผม
บอกว่าน้ำทางอยู่ว่าไอดอนนี่เนี่ยไอดอน
จอนนี่ก็เบิ่ง
ขอบคุณหลายครับ
ไอดอนผมนี่ไงรีบนะไอดอนผมนี่อาจารย์นี่อาจารย์สายัน
โอ้ผมเดี๋ยวผมไปขออย่าไปหาปลาคนนึงครับ
เอาโอเคครับไป
ครับผม ครับผมสบายดีกันไหม
เอ้ยนี่ยังสิมันจังแมนคือแบบจังคือหัวหน้ายังคือทีมงานคือ นี่ครับพี่น้อง อาจารย์สายันเศร้าระบบเครื่องเสียง อยู่ในวงการเครื่องเสียงมายาวนานนะครับพี่น้องสายันซาวนะครับ นี่ เอาพี่น้องเดี๋ยว ครับพี่น้องจักได้ก็ดีให้มาให้กำลังใจกันได้พี่น้องผู้ใดบ่สามารถมาได้พี่น้องคนใด ไม่สามารถที่จะมาชมได้ก็ซื้อบัตรจองตั๋วเอานะครับเบิ่งออนไลน์อยู่บ้าน สบายสบายนะครับพี่น้องดูออนไลน์นะครับ199 บาทนะครับพี่น้อง สอดแจ้งเลยพี่น้อง สอดแจ้งสอดแจ้ง
ประจำบ่ได้
ในที่ของส่วน หมอลำนะครับเฮาก็สิทำการแสดงไลฟ์สดก็คือกันนะครับไลฟ์สดก็สอดแจ้ง จนเลิกพร้อมกันนะครับพี่น้อง เอ้าเห็นหนุ่ยอยู่ยากไหม ไอ้มดอยู่ยาวหนุ่ยอยู่ยากอ่ะฮะเจอหรือยังหนุ่ยอยู่เจอแล้วนี่เป็นไง จะอยู่ยากหรือจะอยู่ไม่ยาก
อยู่ยาก
ฮะ
อยู่ยากแล้วตอนนี้
ป๋ามดนี่ป๋ามดมายัง
มาแล้วครับแล้วครับเดี๋ยวเราสิมาไหม
เตี้ย ครับพี่น้องทีมงานเขากำลังเตรียมสิ่งเตรียมของ ติดตั้ง ฟืนไฟติดตั้งกลองติดตั้งอาจารย์ดนตรี ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังขับเคลื่อนไปโดยดีนะครับพี่น้องคำมากประรวดจอดจาดฟาดบึ้มนะครับ ครับพี่น้องด้านหลังทำงานหลายสิ่งหลายอย่างหลายแผนก พี่น้องไล่สวนพิยุทธฝากนะฝากช่องพญาลีนั่นนะพี่น้อง
พญาลีตอนนี้ไม่ต้องฝากยาก
วันฮะฝากด้วยครับ ไม่อะไรไม่ได้ฝากช่องนะครับฝากเนื้อฝากตัว ดูแลด้วยครับ
ดูแลพี่น้องดูแลใส่กัน
ขอบคุณมากครับที่ดูแล
มาตั้งแต่ไรขึ้นตอนนี้พญาลีดังแห้งเหมือนกัน ดังไกล
เขาไอ้ว่าโจว่าเจ้ามาแซงข่อยได้ยังไงว่าจบแบบเตี้ย
อยู่รถดิ
เอามันได้เพิ่นได้อันผู้ใดมาเสียบขนถ้อยนี่ เนี่ยนั่งอยู่เสียแดงๆเนี่ย
นางเอก
มาจากไหนเนี่ย มาเสียบขนนี่มาสมัครใหม่แล้วใช่ไหม ฮะ มาสมัครตอนไหน
งานแรกค่ะ
ฮะ
งานนี้งานแรก
มาสมัครตอนไหนสมัครกับใคร
เพิ่งมาถึงเมื่อวานค่ะ
โอ้เหรอเอ้ามาบอกคือคุณวะผู้ใดเลย ใครเนี่ย
แอนค่ะ
โอ้ยน้องแอนติ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยว่าเป็นผู้ใดว่าเป็นคนงานมาใหม่กับบ่หูจักเนาะน้องแอน
อันนี้น้องอึ้งค่ะอันนี้น้องอึ้ง
เอาไหนอึ้งอ่ะ เอานั่นอันเผาได้เลยเผานั่งเงิน
น้องอึ้งเผา
ไหน โอ้สวัสดีจ้า ทุกคนนะครับสวัสดีทุกคน สวัสดีน้องแอนนะครับ มาแล้วครับพี่น้องน้องแอนมาแล้ว มาทำงานแล้ว เขาวงแล้วนะครับพี่น้อง
อยู่ค่ะ
ก็เห็นหลายแผนกแท้น้องไหมทั้งเสียบขนทั้งเต้น
แม่นอันนี้คือแผนกหญิงเขา
แผนกหญิงติ
แผนกเต้นหญิงก็ต้องถึงเวลาตอนเย็น
โอ้
ตอนเย็นก็ต้องมาลงของ
เตี้ย
เนี่ยมาเสียบขนเสียบขนแล้วจังไปเฮ็ดแนวอื่น
อ๋อ
คือทีมหญิงต้องมาทำสิ่งนี้
เตี้ยทีมโอ้ทีม
ทีมซ้ายก็ไปลงพุ่น
โอ้ตั้งแต่ติผมบ่เข้ามาอยู่นี่บ่เข้าใจเด้เพราะว่าพี่ยุทธอยู่กับอันนี้นะครับเนาะ
อันนี้คือทีมเต้นหญิงครับทีมเต้นหญิงก็จะ
ดูแล โอ้บ่เข้าใจผมบ่เข้าใจ
แล้วเขาจะขานซื้อขึ้นนักเรียนเนี่ยใครมาใครไม่มาหักเด้
เตี้ย เตี้ยมาค่ะมาครับเตี้ย
แมนอันมาค่านี่เด็กเขากำลังเช็คซื้อ
อันนี้มาค่ะเนาะนี่
มาค่า
อันมาครับเด้
มาครับอยู่พุ่น
ฮะ
อยู่พุ่นอยู่นี่มาค่าเหมือน
เตี้ยต้องมาอยู่นี่ครับถ้าเรียกต้องมาค่าใช่ไหม
แมนผู้หญิง
ถ้าอยู่พุ่นอยู่พุ่นเด้
มาครับ
เออ
แต่ทั้งพุ่นผู้ชาย
สิมีการหลงมานี่มาค่ะมาครับนี่
บ่มีหลงครับตั้งแต่อยู่พุ่นกับข้าคือกัน
เตี้ย น้องแอน
มาค่ะ
โอ้ ถูกต้อง
ส่วนมาก
น้องเอิงน้องเอิง เออมาหลงตัวนี้นะ
ส่วนมากทางนี้สิบ่หลง
น้องสาม
ทางพุ่น
น้องสาม
ทางพุ่นส่วนมากสิหลงคือทางพุ่น
เตี้ย ตั้งคุณสิหลงเตี้ย
แมน
ตัวมาสิฆ่าเตี้ย
ทางพุ่นฆ่าทางพี่บ่มีหลง
โอ้ส่วนนี้สิฆ่าตลอด
ฆ่าตลอด
แต่ว่าส่วนผมเขาเรียกว่านายนั่นน่ะนี่ยังมาขายอยู่นี่
นี่มีมาฆ่าอยู่
โอ้ยว่าแล้วว่าจังหลงสุดนี่ พี่น้องขำๆนะพี่น้องเฮฮาสนุกมวน
ผมก็รู้ถามว่าพ่อใหญ่ลีจะมาแต่รถแห่หรอบอกว่า
มาแล้วมาแล้วมาหอดเดี๋ยวนี้
เขาเจ้าเรียนฮอดจักโมง
น่าจะ6 โมง
โอ้
รถแห่อยู่เชียงยืน
จังสิไหลมาสมทบกันที่พี่
แม่จังสิไหลมาพี่ครับพี่น้อง
รถไหลมานำบ่เหรอ
รถไม่น่าจะมารถน่าจะเข้าบ้าน
เอาผู้ใดขับไปให้
สอสมหมายพ่อบ้านครับพี่น้อง
โอ้มารับหลายตำแหน่งเกิด
พ่อบ้านหลายตำแหน่งสมหมายหน่อยร้อยตำแหน่งคือว่าล่ะ
กับรถแห่พร้อม
แม่นี่ครับคือการทำงานของน้องๆนะครับก่อน จะได้ทำการแสดงก่อนจะได้ดูสวยๆงามๆหน้าเวทีต้องไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรมั่งนะครับเนาะ
แมน นั่นคือทีมเต้นหญิงก็จะมา
ครับ
ลงขนอยู่ประมาณนี้
ประมาณนี้แหละพี่น้อง คนเนาะ
ผู้ชายก็จะลงแล้วก็ขึ้นคือทั้งพุ่นทั้งนั้น
แต่ก็ยังดีว่าทุกสิ่งทุกอย่างในส่วนเรานี่ถ้าบ่มีฝนก็คือไข่แน่
แมนกระลาบลื่นนี่ค
ราบืลื่นคือฝน
อปัญหาใหญ่
ถ้ามีฝนมาแล้วโอ้ยผมมาเห็นแล้ว
ถ้ามีฝนมากก็คือขนขึ้นอีกแล้วขนขึ้นขนลงไงพ่อปะนี่ล่ะ
ขนขึ้นขนลงเอามาเฮ็ดใหม่เพราะว่านี่
แมน
นี่คืออุปสรรคสำหรับเราเนาะ
แมน
คือฝนอุปสรรคนะครับ
แต่ขนนี่แหละสำคัญที่สุด ก็คือเรื่องขน
นี่คือสร้างความบันเทิงสร้างความม่วนความสวยงามให้พี่น้องได้รับชมท่านด้านหน้าเวทีนะพี่น้องก็ประมาณนี้แหละหลังเวที
ดูบรรยากาศหลังเวทีครับพี่น้อง
พี่ยุทธไลฟ์สดมันบ่
แมนครับผมบ่ถ่ายวิดีโอเถอะดอก
เตี้ยเอา ไปเอาพ่อกับพี่น้อง
ถ่ายวิดีโอผมจะคันตัดต่อพี่น้องกันก็เดี๋ยวเบิ่งซ่า
ก็คือด้วยชัดเจนคือต่อบ่เป็นตัดบ่เป็นคือผม
เปลี่ยนผมมีเครื่องตัดอยู่
เตี้ย
2-3 เครื่องแต่ว่าขี้คร้านเฮ็ด
โอ
สู่ไล่สดให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศเดี๋ยวพร้อมกัน
้ เอา ครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับสวัสดีครับ